ก็สวัสดียามเย็นนะครับผมงานประจำทำนาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พามาดู แปลง49นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้แปลงพื้นที่5ไร่นะครับ ก็วันนี้อายุครบอยู่ที่120วันนะครับ มาดูกข49ครับ120วันนะครับ ตอนนี้ครับ เริ่ม นะครับเหลืองนะครับ เหลืองไปบ้างแล้ว แต่ว่าผมน่าจะเกี่ยวอีกสัก 4-5 วันนะครับ กำหนดเกี่ยวนะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่8หรือไม่ก็9เมษายนนะครับ ก็ต้องเกี่ยวก่อน โรงสีจะปิดนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ เก็บเกี่ยวแล้วครับ ช่วงนี้เก็บเกี่ยวพร้อมๆกันนะครับ แปลงข้างๆนี้ก็เกี่ยวไปแล้วครับ นะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ ก็พามาดู อัปเดตรวงข้าวนะครับ แปลงนี้ครับเป็นไงบ้างครับ ก็คือแปลงนี้จะหว่านก่อนแปลง9ไร่ครับ ประมาณ2วันนะครับ นี่ผมก็มาอัปเดตแปลงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เป็นกข49เหมือนกันนะครับ มาดู ลักษณะรวงข้าวตอนนี้นะครับ ก็ปล่อยน้ำได้หลายวันแล้วครับ ปล่อยน้ำได้ประมาณ 5-6 วันได้นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับ น้ำก็จะแห้งไวหน่อยนะครับ ดูเม็ดข้าวรวงข้าวนะครับ ก็ ถือว่ามีน้ำหนักอยู่นะครับ เม็ดเต็มดีเหมือนกันนะครับ ก็มีเชื้อรานะครับ มีเม็ดดำเม็ดด่างด้วยนะครับ มีนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ก็ฉีดไป2รอบนะครับ ก็ข้าวล้มนะครับ มีพายุลมนะครับ ช่วง 2-3 วันก่อนนะครับก็ล้มเป็นหย่อมๆนะครับ นะครับ ตรงนี้รถเกี่ยวก็ลงเกี่ยวพร้อมๆกันนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ อีกฟากหนึ่งก็กำลังเกี่ยวอยู่เลยนะครับ ก็เก็บเกี่ยวพร้อมๆกันนะครับ จริงๆอายุกข49เนี่ย จริงๆ120วันนะครับ เกี่ยวได้แล้วนะครับ แต่ว่า ฤดูนี้ก็ อย่างที่บอกครับเจออากาศหนาวเย็นนะครับ อากาศแปรปรวนค่อนข้างเยอะนะครับ กับผลผลิตรอบนี้นะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบ ปังหนึ่งหรือว่าเป็น ปังนาปังรอบแรกนะครับสำหรับปี 2566 นะครับ เขาว่ากันว่านาปังรอบแรกนะครับ ผลผลิตก็ จะโอเคหน่อยนะครับ ก็คืออาจจะได้กว่าทุกๆรอบนะครับ รอบที่1นะครับ อันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับกข49นะครับ แปลงนี้ล้มนะครับ ล้มเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะอีกสัก 4-5 วันนะครับ ก็มีหย่อมที่เขียวๆอยู่บ้างนะครับ ก็ต้อง ให้ข้าวสุกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดเขียวนะครับ มีติดเมล็ดเขียวบ้างนะครับ ปุ๋ยหว่าน2รอบนะครับแปลงนี้ หว่านปุ๋ย2รอบ ฉีดให้ทางใบนะครับ2รอบนะครับ ก็ จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับรอบนี้ครับ ไม่ค่อยมีเวลามาดูเท่าไหร่นะครับ ก็มีปัญหาเรื่อง อากาศ สภาพแปรปรวนนะครับช่วงอากาศเย็นหนาวเย็นนะครับ ทำให้ข้าวมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับปีที่แล้วผมก็ ใส่49ไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแปลงนี้แปลง5ไร่เนี่ย น่าจะใส่85ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้า49เนี่ยทุกปีก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ115วันนะครับ ผมเคยทำบางรอบก็ เลยเถิดไปถึง129วันนะครับ ส่วนรอบนี้ก็ถ้านับอีก4วันนะครับก็น่าจะเป็น124วันหรือ125วันนะครับ เพราะตอนนี้ก็120วันแล้วนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ยังมี ติดเขียวนะครับมีเมล็ดเขียวอยู่บ้างนะครับ มีเม็ดเขียวอยู่บ้าง ก็ยังสุกไม่หมดนะครับ นี่ครับ เม็ด ก็ ใช้ได้ครับดูน้ำหนักแล้วก็ นะครับ ข้าวถือว่าข้าวมีน้ำหนักเลยทีเดียวนะครับสังเกตจาก รวงข้าวนะครับ ปลายรวงข้าวนะครับ นี่ครับ ก้มโค้งลงนะครับหมายถึงว่า น้ำหนักข้าวใช้ได้ครับ ยังติดเขียวอยู่อีกหน่อยนะครับ ก็หน้านี้ก็ ร้อนนะครับ อากาศร้อน การปล่อยน้ำก็น่าจะสัก7วันนะครับค่อยปล่อยน้ำออกนะครับสำหรับบางพื้นที่ไม่มีน้ำก็ อาจจะปล่อยแห้งกว่านี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็น พื้นที่ ที่โดนน้ำท่วมนะครับ ก็หลังจากน้ำท่วมนะครับก็มาหว่าน หลังจากที่น้ำลดลงไปนะครับช่วง ประมาณช่วงต้นเดือนธันวานะครับก็คือวันที่5นะครับวันที่5ธันวาที่ผมมาหว่านแปลงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ปั่นนะครับ ใช้รถปั่นไม่ได้ครับรถปั่นโรตารี่นะครับปั่นไม่ได้ เนื่องจากว่าติดลมนะครับ นาค่อนข้างหล่มนะครับเพราะแช่น้ำ ก็คือน้ำท่วมเนี่ยเป็นเวลาเกือบ เดือนเลยนะครับ เดือนกว่าๆเลยนะครับ นะครับลักษณะรวงข้าวของกข49นะครับ ที่ผมใส่49เพราะว่าหาพันธุ์นะครับ61หรือว่าไก่ทองคำ89ไม่ได้นะครับเลยต้อง ใส่49นะครับสำหรับรอบแรกนะครับนาปังของ รอบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนโซนนี้ครับอำเภอโกสุมเนี่ยก็จะนิยมใส่กข49นะครับโอ้หญ้าเยอะนะครับ เพราะว่า ทำง่ายนะครับดูแลรักษาเรื่องโรคง่ายนะครับแต่ว่ารอบนี้มี ปัญหาเรื่องอากาศด้วยสภาพอากาศนะครับมีเชื้อราเยอะเหมือนกันนะครับ มี เมล็ดดำเมล็ดด่างนะครับมีจุดสีน้ำตาลนะครับ ก็สวยเป็นจุดๆนะครับบางจุดก็ มีปัญหานะครับไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูวันที่เก็บเกี่ยวนะครับว่าผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ จะ ได้ผลผลิต พอเหลือกำไรไหมนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ